เราก็กังวลเพราะคุณพ่อผมเป็นต้อหิน ผมก็เลยมาที่โรงพยาบาลจักษุกรุงเทพแล้วมาตรวจ คุณหมอจับผมตรวจละเอียดยิบ แล้วก็นำไปสู่การเจาะเลือดเพื่อเอาเลือดไปตรวจ DNA ตา เพื่อที่จะได้ forecast โรคตามกระบวนการวิทยาศาสตร์ในระดับ DNA
ก็มีทั้งข่าวดีและข่าวไม่ดีนะครับอาจารย์มันจะมีเรื่องของจอประสาทตาเรื่องของต้อหินเรื่องของโรคกระจกตา ตัวทั้งหมดหกตัวหกยีนปกติสามยีน อีกสามยีนเนี่ยมีความเสี่ยงเป็นโรคต้อหินมุมเปิดอาจารย์มีความเสี่ยง เก้าจุดเก้า เท่าของคนปกติก็คือสิบเท่าผู้ฟังดูก็เยอะเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่ครับ
กลุ่มอาการโจเกรนนี่คืออาการที่มันมีโรคของภูมิคุ้มกัน คล้ายๆตระกูลพวกนั้น เอส แอล อี แต่ไม่ใช่อาจารย์มีความเสี่ยง สามจุดห้า เท่าอันนี้น่ากลัวโรคจากจอตาเสื่อมอายุมากขึ้นเรื่อยๆจอตามันจะเสื่อมเสื่อมเสื่อมไปเรื่อยๆอาจารย์มีโอกาส สองจุดแปด เท่า
มากกว่าทั่วไป
มากกว่าคนทั่วไปก็คือประมาณสามเท่าสองอันประมาณสิบเท่าอันหนึ่ง
ผมมีความสุ่มเสี่ยงในการที่จะมีปัญหาเกี่ยวกับโรคอะไรที่เกี่ยวข้องกับตา เพื่อป้องกันระวังไม่ใช่แปลว่ามันเกิดแล้วเป็นแล้ว แล้วก็ทนกับมันไประยะเวลาหนึ่ง แล้วมาเริ่มต้นรักษาตอนที่มันเหลือประสิทธิภาพของตาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนั้นแย่เลย เราจะต้องหาที่ที่เราไว้ใจและมั่นใจ Specialist ผมมั่นใจว่าจักษุกรุงเทพมีคำตอบที่ครบบริบูรณ์